Rich Habit Promise number 4 ข้อที่ 4 ค่ะ I will devote part of each and every day in caring for my health. ฉันจะอุทิศส่วนหนึ่งของแต่ละวันในการ take care ในการใส่ใจกับสุขภาพของฉัน คือดูแลสุขภาพของตัวเอง Successful people make a concerted effort to eat right and exercise every day. คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาพยายามอย่างยิ่งนะคะใช้เรียกว่าเป็น concerted effort เลยนะคะ concerted เนี่ยเขาจะแปลว่ามันเป็นแบบ คือวางแผนมาแล้วมุ่งมั่นตั้งใจอ่ะไม่ได้แบบเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ไม่ได้พยายามแบบเหลาะแหละเป็นความพยายามที่ concerted คือตั้งใจและมุ่งมั่นมากๆในความพยายามนี้ Successful people make a concerted effort to eat right เขาอยากกินให้ถูกต้อง และออกกำลังกายทุกๆวัน They consider not only what they eat เขาพิจารณาไม่ใช่แค่ว่าเขากินอะไร but also how much they eat แต่จะคิดด้วยว่าต้องกินมากเท่าไหร่ They manage their consumption of food เขาเนี่ยจัดการการบริโภคอาหารของตัวเอง Successful people do not binge or overindulge in food or drink. คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะ เขาก็จะไม่กินจุบจิบ แล้วเขาก็จะไม่กินแบบ binge แบบว่ากินเพลินๆอ่ะ เหมือนเรา binge watch ก็คือดูมาราธอน ดูหนัง ดู Netflix มาราธอนเนี้ยก็จะเป็นแบบว่า binge watch นะคะ เป็น watch ที่แปลว่าดู แต่อันนี้เป็น binge eating ก็คือกินไปเรื่อยๆ ไม่สนใจอะไร หรือว่า overindulge หรือกินเพลินๆ จนไม่สนอะไรอ่ะนะคะ food or drink in food or drink นะคะ กับอาหารและเครื่องดื่มทุกอย่าง If they do slip ถ้าเขาพลาดหรือว่าแบบเผลอเรอไปเนี่ย it is managed overindulgence relegated to that of an infrequent occurrence rather than a regular occurrence such as a holiday meal or a party. คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาจะมีการปล่อยบ้างเนี่ย มันก็เป็นการปล่อยตัวที่ถูกจัดการไว้แล้ว อย่างมันจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบว่าบ่อยๆอ่ะ มันจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ มันจะเป็นมาแบบเป็น holiday บ้าง เป็น party บ้างนะคะ แต่ว่าก็จะ manage ได้อย่างเงี้ย For successful people, exercise is a routine. สำหรับคนที่ประสบความสำเร็จการออกกำลังกายเป็นกิจวัตรค่ะ Like brushing their teeth เป็นกิจวัตรเหมือนกับการแปรงฟันเลย They understand that daily exercise improves their bodies and minds. เขาเข้าใจว่าการออกกำลังกายในทุกๆวันเนี่ย มันจะเป็นการพัฒนาร่างกายและจิตใจไปด้วย Routine exercise improves the immune system and results in fewer sick days. การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันจะพัฒนาระบบภูมิคุ้มกัน แล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่ป่วยบ่อยนะคะ This further allows for an increase in productivity. ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของคุณเพิ่มขึ้นด้วย Since the frequency of sick days is less than that of others. เพราะว่าความถี่ในการที่คุณจะป่วยเนี่ยมันน้อยกว่าคนอื่นไง คือคนอื่นเขาป่วยกัน คุณไม่อ่ะร้อยวันพันปีไม่ป่วยเลย คุณก็มีเวลาทำงานเยอะไงนะคะ People who have regularly exercised generally have more energy during the day. คนที่ ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยเขาก็จะมีพลังงานมากกว่าคนอื่นในระหว่างวันด้วยนะคะ Successful people have a system or routine for weight management that works best for them. คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะมีระบบหรือมีกิจวัตรสำหรับการควบคุมน้ำหนักที่มันทำงานได้ดีที่สุดสำหรับตัวเขาเอง Some have sophisticated system. บางคนก็มีระบบที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศ Some less sophisticated. บางคนก็ระบบก็ simple เรียบง่าย but they manage their weight. แต่เขาก็ควบคุมจัดการน้ำหนักของตัวเองได้ Managing weight means monitoring the amount of food consumed every day and engaging in a daily exercise regimen. การที่เขาเนี่ยจัดการน้ำหนักได้เนี่ยเขาหมายถึงว่าเขาmonitoring คือเขาเฝ้าดูจับตาดูปริมาณอาหารที่บริโภคในแต่ละวันทุกๆวัน แล้วก็มีการออกกำลังกายเป็นประจำทุกๆวันด้วย Unsuccessful people have no consistent คนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็จะมีความไม่สม่ำเสมอไม่ต่อเนื่องอะในเรื่องของสุขภาพของตัวเอง Day to day control over their health. They are always in search of the latest and greatest quick fix diet idea. พวกเขาเนี่ยจะค้นหาวิธีการไอเดียการลดน้ำหนักที่มันเป็นแบบ quick fix แบบว่าลดได้เร็วๆ ว่าล่าสุดเขาเทรนอะไรมาแบบไหนจะลดน้ำหนักได้ดีนะคีตงคีโต AKA unsuccessful people deal with health matters sporadically เดี๋ยวนะคำนี้ไม่เคยเจอนะคะ สักครู่ sporadically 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 ก็คือเป็น occasionally or at intervals that are not regular ก็คือมาเป็นพักๆ ก็คือคำว่าเป็นพักๆ intermittently นั่นแหละ ก็คือเป็นพักๆ นั่นแหละ sporadically คือไม่ต่อเนื่องไม่สม่ำเสมออะแต่ว่าแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอะไรประมาณนี้ Unsuccessful people deal with health matters sporadically and usually require outside influences to motivate them to eat less or eat differently. คนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็จะดูแลสุขภาพแบบเป็นๆหายๆได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วก็มักจะต้องอาศัยอิทธิพลจากภายนอก เพื่อที่จะ motivate เพื่อที่จะทำให้เราอยากจะกินน้อยลง หรือว่าอยากจะเปลี่ยนวิธีการกิน ก็คือต้องมีคนมาบอก ต้องมีโค้ชมา ต้องมีโค้ชมาบอกมาควบคุมดูแล ก็คือตัวเองทำเองไม่เป็น ตัวเองทำเองไม่ได้นะคะ This is the reason why there are so many diet books out there. นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงมีหนังสือเกี่ยวกับการลดน้ำหนักเยอะมากข้างนอกนั่น With little control over their eating habits, they go through phases of gaining and losing weight again and again. โดยที่เขาเนี่ยไม่ได้ควบคุมพฤติกรรมการกินนิสัยการกินของตัวเอง เขาก็เลยต้องเดี๋ยวน้ำหนักขึ้น เดี๋ยวน้ำหนักก็ลงไปไปมามาอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ maintain สักที This behavior takes a toll on the body. พฤติกรรมแบบนี้ค่ะ มันทำให้ร่างกายเนี่ยรับภาระหนัก which eventually manifests as medical disorders. ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นในรูปแบบของเป็นโรคภัยอะไรบางอย่าง such as high blood pressure, diabetes, heart disease and the like. ก็คืออย่างเช่นแบบความดันสูง เป็นเบาหวาน เป็นโรคหัวใจ หรืออะไรเทือกๆนั้นไป มันก็มาจาก daily habit ของเรานั่นเองนะคะ Unsuccessful people approach exercise the same way they approach their consumption of food. คนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาก็จะออกกำลังกายด้วยวิธีการที่เขากินอาหารนั่นแหละ requiring some outside force to momentarily motivate them ก็คือต้องมีแรงกระตุ้นจากข้างนอกอะเพื่อที่จะมาทำให้เขาเนี่ยกระตุ้นตัวเองให้ไปออกกำลังกายสักแป๊บนึงเดี๋ยวก็หายละเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็หมดละ When that motivation wears off พอแรงจูงใจแรงกระตุ้นนั้นมันหมดลงเนี่ย they fall back into bad habits. เขาก็กลับมาทำนิสัยแย่ๆเหมือนเดิมอีกรอบนึง Stop exercising หยุดออกกำลัง and gain weight as part of a cycle that recurs throughout their lives. แล้วเขาเนี่ยก็น้ำหนักขึ้นกลับมากลายมาเป็นวงจรที่เกิดขึ้นตลอดชีวิตเขาเลยนะคะ An easy way to monitor food consumption is to count the calories after every meal or snack. วิธีง่ายๆที่คุณจะดูเช็คว่าตัวเองบริโภคอาหารเป็นยังไงเนี่ยคุณก็นับแคลอรี่ อันนี้ไอก็ฟังแล้วก็รู้สึกแบบหรอหรอไม่อยากนับเลย <laughs> นะคะในทุกๆ meal ทุกๆ มื้ออาหารหรือว่า snack ที่กินเข้าไป and document daily consumption แล้วก็จดลงไปค่ะว่าแต่ละวันเนี่ยบริโภคอะไรไปเท่าไหร่นะคะ In beginning ในช่วงแรกเนี่ย a weight management program first gain an understanding of the specific foods you eat on the daily basis. During the first 30 days of your weight management program, you will need to track what you normally eat and figure out the number of calories for each food item. เขาแค่บอกว่าช่วงแรกๆเนี่ย30 วันแรกเนี่ยในการที่คุณจะควบคุมน้ำหนักอะเนาะคุณจะต้อง track ค่ะ คุณจะต้องเหมือนมันจำเป็นจะต้องจดอะเพื่อคุณจะได้เห็นว่าตอนนี้ habit ของคุณมันเป็นยังไง คือมันจำเป็นต้องจดอะว่ากินอะไรเข้าไปบ้าง แล้วคุณทำอะไรบ้าง แล้วมันแต่ละอย่างนั้นน่ะ มันกี่แคล แต่มันแค่เดือนแรกเท่านั้นนะเออ ถ้าเดือนต่อๆไปเราจะเดาได้ไง เออ มันจะไม่ต้องทำตลอดไป แต่ช่วงแรกๆอ่ะ คุณจะต้องเห็นปัญหาอย่างชัดเจนก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น During this 30-day period, you'll be able to identify certain foods that are high in calories, and you can thereafter choose to avoid high calorie foods at least on a regular basis. คือในช่วง 30 วันแรกเนี่ย คุณก็จะสามารถบอกได้แล้วว่า อาหารไหนที่มันแบบโอ้แคลอรี่เยอะเกินกินไม่ได้เลยเงี้ยแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงเงี้ยในชีวิตประจำวันของคุณนะคะ Do not confuse monitoring and managing food consumption with dieting. อย่าสับสนระหว่างการเฝ้ามองและการจัดการการจัดการการบริโภคอาหารกับการลดน้ำหนักนะ With dieting, they are not the same. มันไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะคะ Diets don't work in managing weight in the long term. การลดน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นเรื่องของ long term อะ diets นะคะ การลดน้ำหนักเนี่ยมันไม่ควรเป็นเรื่องของ long term ไง เป็นระยะยาวอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ The reason is that they are too restrictive, unsustainable and quite frankly take the fun out of life. เพราะว่าถ้าคุณ diet ลดน้ำหนักแบบเอาแบบ short ๆเอาแบบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะค่อนข้าง restrictive มันจะแบบว่าจำกัดเกินไป แล้วก็ทำไม่ได้อย่างยาวนานตลอดไป แล้วก็ใช่พูดตรงๆ ก็คือมันไม่สนุกเลยอะชีวิตมันคุณจะไม่สนุกเลย Managing the consumption of food does not mean starving or never eating special treats again. การที่คุณจัดการการบริโภคอาหารของคุณเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงการที่คุณต้องอดข้าวอดน้ำแล้วก็ไม่สามารถกินอะไรอร่อยๆได้อีกต่อไปนะ You are going to eat treats from time to time and you should not feel guilty about this. คุณเนี่ยก็ยังคงจะสามารถกินอะไรอร่อยได้from time to time ได้เรื่อยๆ แล้วคุณก็ไม่ควรรู้สึกผิดกับสิ่งนั้นด้วย You simply need to understand that you can't eat those high calorie foods every day. คุณแค่ต้องเข้าใจว่าคุณไม่สามารถกินอาหารที่มัน high calorie อย่างนั้นได้ทุกๆวัน แต่กินได้ As this will likely push you over your daily caloric threshold เพราะว่ามันจะทำให้ได้แคลอรี่สูงเกินไป which is the threshold you need to stay within in order to lose or maintain your weight. ซึ่งก็จะอยู่ในระดับที่คุณต้องกินประมาณเนี้ยคุณถึงจะได้รูปร่างที่คุณใฝ่หาหรือน้ำหนักที่คุณต้องการนะคะ You should be free to eat and drink the things you like when the spirit moves you. คุณควรจะมีอิสระที่จะกินและดื่มสิ่งที่คุณต้องการเวลาที่คุณอยากจะทำอ่ะ but you need to understand that eating some of the foods you love might mean occasionally exceeding your caloric threshold for that day, which is fine as long as this is the exception rather than the rule. คุณเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าใจอะค่ะว่าการกินอาหารบางอย่างที่คุณชอบอะมันก็ไม่ได้มันก็อาจจะทำให้แคลอรี่ของคุณเนี่ยมันเกินบ้างสำหรับวันนั้น ซึ่งมันก็โอเคตราบใดที่คุณรู้ว่าอันเนี้ยเนี่ยคือเป็นข้อยกเว้น ไม่ใช่กฎ is an exception ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ ไม่ใช่กฎนะคะ โอเค so monitoring food consumption only gets you halfway toward managing weight. การที่คุณเนี่ยเฝ้าดูว่าคุณบริโภคอาหารยังไงเนี่ย มันแค่เป็นครึ่งทางเท่านั้นของการควบคุมน้ำหนักนะคะ ของการบริหารจัดการน้ำหนักของคุณ You must engage in a daily aerobic exercise regimen for at least 20 to 30 minutes a day. คุณเนี่ยจะต้องมีการออกกำลังกายแบบแอโรบิกด้วยในทุกๆวัน โดยใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ 20-30 นาทีต่อวันนะคะ 4 days per week 4 วันต่อสัปดาห์ Jogging outdoors provides the most effective results. การวิ่งข้างนอกเนี่ย การวิ่งกลางแจ้งเนี่ยก็จะให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด แต่เรื่องนี้มันก็แล้วแต่คนนะ ถ้าคุณมีวิธีออกกำลังกายที่แตกต่างกันออกไป ก็เราชอบแบบนั้นก็ไปได้นะคะ The number of calories burned with running is greater by about one third than an indoor treadmill. เพราะว่า แคลอรี่ที่ถูก burn ไปในขณะที่วิ่งข้างนอกเนี่ยนะ ที่วิ่งแบบ outdoor อะ jogging outdoor เนี่ยมันเยอะกว่า by about one third เยอะกว่าประมาณ1ใน3อะของการวิ่งในลู่วิ่งที่อยู่ indoor นะคะ Stairmaster or stationary bike, lifting weights, sit-ups, push-ups and the like are good supplements to any basic aerobic activity. การที่แบบว่าเดินขึ้นลงบันไดหรือว่าการปั่นจักรยานหรือการยกเวทหรือ sit up, push up วิดพื้น sit up อะไรเงี้ยก็เป็นการเสริมที่ดีสำหรับการออกกำลังกายแบบแอโรบิกในทุกๆวันนะคะเสริมเพิ่มเติมจากการออกกำลังกายแบบแอโรบิกที่เราทำอยู่แล้วทุกๆวัน But they are not substitutes for aerobic activity. แต่เขามันจะมาแทนที่ aerobic activity ไม่ได้นะคะ But by themselves, these exercises will not help you lose weight as much as they will help you shape and tone your body. เพราะว่าการออกกำลังกายแบบพวก body weight training อ่ะมันไม่ได้ช่วยให้เราลดน้ำหนัก แต่มันช่วยทำให้รูปร่างเราอ่ะดีขึ้น มันโทนกล้ามเนื้อโทนอะไรอย่างนี้ได้ดีขึ้น แต่ถ้าอยากจะลดน้ำหนักอ่ะ คุณต้องมา aerobic activity is the most reliable activity to help you lose weight and should be the foundation of your exercise regimen. ก็ควรจะเป็นรากฐานของกิจวัตรในการออกกำลังกายของคุณนะคะ Morning may be the best time to engage in exercise activity. ตอนเช้าเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะออกกำลังกาย ที่คุณจะทำภารกิจนี้ <laughs> ภารกิจออกกำลังกาย By preceding the work day, you are less likely to be pulled away by scheduling issues or conflicts that often occur during the day. เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบวันธรรมดาที่เราต้องทำงานอ่ะ คุณก็จะได้ไม่ต้องพลาดการออกกำลังกาย routine ออกกำลังกายของคุณ เพราะมันเป็น conflict มันไปเจอนัดเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไปเจอนัดกับคนนี้คนนี้ หรือทำงานลากยาวจนเกินไป แล้วมีนัดตอนเย็นกับคนนู้นคนนี้ แล้วคุณต้องมันออกกำลังกายอย่างเงี้ย มันก็ไม่เสร็จไง เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่า ก็เลยควรทำให้มันเสร็จสิ้นไปซะตอนเช้าตอนที่ไม่มีใครรบกวนเรานั่นแหละ เออ มันเลยกลายมาเป็น <laughs> Miracle Morning กันยังไงล่ะนะคะ ที่แบบ Miracle Morning เนี่ยเขาจะแบบเขาทำ morning routine ไว้ดีมากนะคะผมชอบมาก ๆ เลยเล่มนั้นนะ Hal Elrod เป็นคนพูดไว้นะคะว่า เออ ออกกำลังกาย meditation journaling พูด affirmations นะคะ นั่งสมาธิ แล้วก็journal เขียน meditate แล้วก็ตื่นมาทำอะไรอะ6อย่างของเขาอะ visualization เออ มานั่ง visualization มานั่งนึกถึง goal มานั่งสมาธิออกกำลังกายทำหมดเนี่ยให้เสร็จภายในตอนเช้าให้หมดเลยนะคะ แล้ววันนั้นเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมาก ๆ นะคะ โอเค ทีนี้ค่ะ เขาเลยบอกว่า a great tool เขามีเครื่องมือเจ๋งๆให้ A great tool to monitor your weight is the Rich Habits Weight Management Tracking Schedule. มันเหมือนเป็นตารางเอาไว้ track เป็นเอาไว้ track น้ำหนักนะคะ Tracking takes only 5 minutes each day. การ track เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีต่อวันเท่านั้น You will begin to see patterns in your weight management that enable you to better understand your body and allow you to gain control over your weight. มันจะทำให้คุณเห็น pattern นะคะ pattern ของการควบคุมน้ำหนักของคุณที่จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจร่างกายของตัวเองมากขึ้น แล้วก็สามารถควบคุมน้ำหนักคุณได้ดีขึ้น Within 2 months of completing the Rich Habits weight management tracking schedule, see next page, you'll be able to determine your individual daily caloric threshold, and you can then manage your calorie intake to lose or maintain your weight. For example, assume your daily threshold is 2,100 calories per day. Given the level of exercise you do, if you consume less than 2,100 calories each day, you will lose weight every day. ก็คือคุณก็ต้องไปแบบ เขาจะมีตารางให้อ่ะ เออ เป็น Rich Habit Weight Management Tracking Schedule นะคะ ก็จะเป็นตารางให้ แล้วก็คุณก็สามารถมาบันทึกแคลอรี่ว่า breakfast calorie เนี่ยเท่าไหร่ lunch calorie เนี่ยรวมเป็นเท่าไหร่ dinner calorie รวมเท่าไหร่ แล้วรวมแล้วทั้งวันเนี่ยมันเท่าไหร่ แคลอรี่สะสมเนี่ยกลายเป็นเท่าไหร่ แล้ว aerobic activity time เนี่ยทำไปเท่าไหร่ แล้วน้ำหนักคุณเท่าไหร่ในทุกๆวันนะคะ แล้วคุณก็จะเห็นว่า อ๋อ โอเค ถ้าเรามี daily threshold ว่า 2,100 แคลเนี่ย เราก็ดูสิว่าถ้าเราต้องกินแค่ไหนมันถึงจะลดลงอะไรพวกเนี้ย ตรงนี้มีให้คำนวณออนไลน์เยอะแยะไปหมดเลยนะคะเพียงแต่ว่าคุณต้อง track อย่างจริงจัง คุณต้องเขียน journal ของคุณในเรื่องของการบันทึก weight management ถ้าคุณจะเอาจริงเอาจังกับมันนะ เออ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือ successful people manage their consumption of food and engage in regular exercise.